สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับวันนี้ก็เป็นช่วงวัน ปลายเดือนมกราคมนะครับเป็นสิ้นเดือนของมกราคมก็คือวันที่31มกราคม2564นั่นเองนะครับวันนี้ก็จะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ ว่าคุณเกิดนักกษัตริย์ อะไร นะครับว่า จะมีโชคลาภใหญ่หรือมีโอกาสใหญ่ในช่วงของ วันที่1นะครับหรือวันต้นเดือนกุมภานั่นเองนะครับผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด3กลุ่มใหญ่ๆนะครับ3กลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มที่มีโอกาส ถูกหวยรวยเบอร์ที่มีมากที่สุด มีโอกาสลุ้นนะครับลุ้นโชคมากที่สุด2ก็คือกลุ่มระดับกลางนะครับกลุ่มระดับกลางก็คือมีโอกาสจะถูกหวยรวยเบอร์นะครับแต่อาจจะเป็นระดับกลางนะครับในแต่ละกลุ่มจะมีทั้งหมด4นักกษัตริย์นะครับแต่ผมจะลง detail อีกว่าใน กลุ่มหนึ่งเนี่ยในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันมี4นักกษัตริย์ใช่ไหมฮะก็ในนั้นเนี่ยใน4นักกษัตริย์เนี่ยจะไม่ต้องมี1นักกษัตริย์ที่เด่นที่สุดนั่นเองนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายคือมีโอกาสถูกน้อย นะครับเกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือเกี่ยวกับเรื่องของ หวยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ ลอตเตอรี่นั่นเองนะครับก็แบ่งทั้งหมด3กลุ่มก็คือกลุ่มมีโอกาสถูกมากถูกระดับกลางและก็ถูกน้อยนั่นเองนะครับ คนไหนเห็นผมแล้วก็ช่วยพิมพ์ทักทายสักนิดหนึ่งนะครับทักทายสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าเน็ตWi-Fi ที่บ้านผมเนี่ยไม่ค่อยสัญญาณอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับสัญญาณอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่ค่อย อาจจะยังไงก็ช่วยพิมพ์ทักทายนิดนึงนะครับส่วนนะครับ คนไหนนะครับ ถ้าอยากจะดูดวงกับผมก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับเรายินดีให้คำปรึกษานะครับส่วน คนไหนอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังกลุ่มต่างๆสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ช่วยพิมพ์ทักทายสักหน่อยนะครับช่วยพิมพ์สักนิดนึงนะครับผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับ ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์บอกต่อสักหน่อยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อสักนิดนึงนะครับรู้สึกว่าวันนี้เน็ตไม่ค่อยจะ กำลังเน็ตไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะฮะ บางคนอาจจะ ตอนนี้อาจจะจำนวนคนอาจจะยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับเดี๋ยวรอจำนวนคนที่เยอะพอเดี๋ยวผมจะ พยากรณ์นะครับเป็นภาพรวมนะครับภาพรวมนะฮะ ก็ก่อนอื่นก่อนใดนะครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายท่านเพิ่งเข้ามานะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงของปลายเดือนมกราคมก็คือสิ้นเดือนของมกราคมแล้วนะครับแล้วก็ ช่วงของสัปดาห์หน้าก็เข้าสู่เดือนใหม่แล้วนะครับผมหลายคนก็อาจจะมีความกังวลเพราะว่ามีหลายๆพื้นที่ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่แล้วก็ในช่วงของเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ เปิดเมืองและหลายๆท่านลูกหลานบางคนก็จะเริ่มเปิดเทอมกันแล้วนะครับในช่วงของ สัปดาห์หน้านั่นเองนะครับสัปดาห์หน้านั่นเองนะฮะ เดี๋ยว ถ้าคนไหนนะฮะเห็นผมแล้วก็ช่วยพิมพ์เข้ามาสักหน่อยนึงนะครับเข้ามาสักนิดนึงนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่ พิมพ์ทักทายกันเข้ามานะครับพิมพ์ทักทายกันเข้ามานะฮะเดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะ ไลฟ์พยากรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวไลฟ์พยากรณ์แล้วนะฮะ ก็ เริ่มจากกลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มนักษัตรที่มีโอกาสถูกน้อยก่อนนะครับนักษัตรกลุ่มแรกนะครับก็คือนะครับฉลู มะแม วอก แล้วก็กุลนะครับเดี๋ยวผมจะทวนอีกรอบนึงนะครับฉลู มะแม วอก กุลนะครับก็คือเป็นนักษัตรที่ โอกาสที่จะถูกเนี่ย สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือหวยเนี่ยครั้งนี้นี่อาจจะน้อยกว่าเขานะครับแต่ ถ้าเด่นที่สุดในนี้ก็คือปีวอกนะครับปีวอกนี่จะมีโอกาส ฟุกมากกว่าเพื่อนในกลุ่มนี้นะครับก็คือปีวอกแต่ในกลุ่มนี้ก็คือมีปีฉลูปีมะแม ปีวอกและก็ปีกุลนะครับ ก็ ถ้าคุณจะมีโชคในกลุ่มนี้นะครับให้ ถามบริวารคุณหรือลูกหลานคุณจะให้โชคคุณได้นะครับ ให้โชคคุณได้หรือ ที่อยู่อาศัยของคุณนะครับแต่ว่าค่อนข้าง ถูกยากหน่อยนะครับมีโอกาสน้อยสุดเพราะเป็นกลุ่มที่มีความ เสี่ยงแล้วถูกโชคลาภเนี่ยจะน้อยกว่าเขานั่นเองนะครับก็ ขอผ่านกลุ่มนี้ไปก่อนนะครับกลุ่มนี้นะครับเข้ามากลุ่มที่2คือกลุ่มระดับกลางนะครับกลุ่มระดับกลางแล้วนะครับ กลุ่มระดับกลางนี่ก็คือ กลุ่มของปีชวด นะครับปีเถาะ ปีมะเสง และก็ปีละกานั่นเองนะครับทั้งหมด4นักษัตรนี้จะเป็นกลุ่มระดับกลางก็คือปีชวด ปีเถาะ ปีมะเสง ปีละกา นะครับแต่ในนี้ที่เด่นที่สุดนะครับที่เด่นที่สุดก็คือปี นะครับปี ชวดนั่นเองนะครับในนี้นะฮะปีชวดจะมีจุดเด่นที่สุดนะฮะแต่ จะได้โชคจากอะไร จะได้โชคกับสิ่งที่คุณเคยผิดหวังมาก่อนก็คือเลขชุดเดิมนั่นแหละจะให้โชคลาภกับคุณแต่มันอาจจะได้เพียงเล็กน้อยนะครับแต่ที่จะได้เด่นที่สุดก็คือปีชวดนั่นเองที่บอกไปนะ ครับนอกนั้นก็อาจจะต้องระวังเรื่องการเฉียดบางทีซื้อ แม่ผิดไปแต้มนึงอะไรทำนองนี้นะครับแต่โอกาสที่จะได้ก็คือได้น้อยหน่อย นะครับได้น้อยหน่อยนะครับในกลุ่มนี้นะครับทวนอีกทีนึงก็คือปีชวด ปีเถาะ ปีมะเสงและก็ปีระกานั่นเองนะครับก็กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มระดับกลางที่จะมีโอกาสถูกแต่อาจจะถูกน้อยหน่อยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อสักนิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ต่อมานะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้ว เป็นกลุ่มที่มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์มีสิทธิ์พลิกชีวิตได้นะครับคือกลุ่มนี้นะครับ ก็คือกลุ่มปีขาน ปีมะโรง ปีมะเมีย และก็ปีจอนั่นเองสี่นักษัตรนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทวนอีกทีนึงปีขาน ปีมะโรงปีมะเมีย และก็ปีจอนะครับสี่นักษัตรเนี้ย จะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์เป็นเกาะเป็นกำกว่าเขาแล้วก็มีโอกาสจะถูกมากกว่ากลุ่มอื่นเขานะครับกลุ่มนี้ถ้าเด่นที่สุดนะครับเด่นที่สุดเลย จะเป็นกลุ่มของปีจอนั่นเองนะครับปีจอเนี่ยจะมีโอกาสเยอะที่สุดนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นมากที่สุดนะครับใน กลุ่มนี้นะครับแล้วถ้าเกิดคุณจะมีโชคคุณจะมีโชคกับหน้าที่การงานของคุณ นะครับหรือเจ้านายคุณหรือลูกค้าของคุณจะให้โชคกับคุณนะครับบริวารที่เกี่ยวกับการทำงานของคุณน่ะมันจะให้โชคเข้ามานะครับถ้ายังไงนะฮะตอนนี้อาจจะลำบากสักหน่อยแต่ว่า ในช่วงของสัปดาห์หน้าคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องของ โชคลาภนั่นเองของคนกลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทวนให้อีกทีหนึ่งนะครับของ กลุ่มตั้งแต่กลุ่ม แรกเลยนะครับก็คือปีฉลู ปีมะแม ปีวอก และก็ปีกุล นะครับ ผมกลุ่มนี้นะฮะกลุ่มนี้นะครับก็บอกไว้เลยว่า เป็นกลุ่มที่มีโอกาสเสี่ยงโชคน้อยกว่าเขานะครับส่วนกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มต่อมากลุ่มระดับกลางก็คือปีชวด ปีเถาะ ปีมะเสงและก็ปีระกานะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มระดับกลางที่จะมีสิทธิ์ถูกหวยรวยเบอร์ได้นะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์มากที่สุดนะครับแล้วก็มีโอกาสพลิกชีวิตได้มากที่สุดนะครับก็คือปีขาน ปีมะโรงปีมะเมียและก็ปีจอนั่นเองนะครับก็ผมก็พยากรณ์ครบทุกนักษัตรแล้วนะครับก็ขอ อวยพรขอให้ท่าน มีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านทำดีคิดดีใฝ่ดีนะครับแล้วต่อให้อุปสรรคจะหนักแค่ไหนถ้าเรามีจิตใจที่ดีแล้วก็มีความมุ่งมั่นแล้วมีความซื่อสัตย์ทุกอย่างคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับถ้ายังไงนะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ไว้โอกาสหน้า นะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับไว้ ไลฟ์ครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะกลับมาไลฟ์พยากรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับสวัสดีนะครับครับสวัสดีครับ